Kako se lepo slažu.
หนาวเหมือนที่เอาน้องมาไว้กลางกลางสวนของเราอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะทุกคน
คือ เมื่อตอน ช่วงที่อุ้มลงคลิปไปไหมอ่ะ
อันไหนที่ช่วยสวนะคะ งานบาง
นะคะลอตตี้กับโคล่านะคะ ไปฉีดวัคซีนนะ
ใช่ตัวของตัวเองอะเออเหมือนเหมือนมันเลย
ที่อยากให้มานะไม่มานะมึงนะ
Lepa moja, lepa moja. Mhm, mhm,
ลูกๆเราอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ลักกี้ตรงนู้นไป
mhm, mhm.
<laughs> มาแล้วมาเนี่ย อ๋อ
<laughs>
เพื่อนของลอตตี้ อะไร
Lati, lati.
ลอตตี้
Dođi vamo, pa ti jesi ti ne, nismo se vidjeli koliko dana, koliko dana se nismo vidjeli, a?
อื ม
Koliko dana, jeli? Koliko dana, a?
อืม three dana
Tri dana bolan.
<laughs> Three dana สามวัน
Nismo se vidjeli.
คุณป้าบอกสามวันไม่มีมีใครมาเยี่ยมเขาเลยเขาบอกไว้โคล่าไปไหน
<laughs>
นี่
Kola, dođi Kola.
ลูการิสา
Pa nego.
ลูกอืม
Kako se lepo slažu.
อ่ะอ่ะอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันนะ
<laughs>
เอ้ย
Kola.
ลอตตี้ ไปไหนไป
Dođi, dođi, dođi.
ลูกเรา ลูกเราจุ๊บจุ๊บกันแม็กกี้ หน้าตามึงนะ ไม่น่ารับแขกเลย แม็กกี้ ไปแล้ว อืม ลูกเราก็มีความสุขไปตามภาษาเขา เมื่อคืนหิมะตกนะคะ หนาวไหม ไม่หนาวค่ะ ประมาณสี่ห้าองศานี้ถือว่าไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิมะกำลังละลาย เพราะว่ามีแดดนิดๆหน่อยๆนะคะ โผล่มาแล้ว ตอนบ่ายสามโมงเย็น นะคะ ลูกเรานะคะแม็กกี้ ลักกี้ และตัวนี้น้องยังไม่มีชื่อนะคะ ตัวนี้เป็น แมวของลุงกับป้านะคะ เรียกว่าอะไร เรียกว่าโรเบิร์ตแล้วกัน โรเบิร์ต <laughs> โรเบิร์ต ตัวผู้นะคะ น้องเชื่องมากเลยนะคะ บักหามน้อย บักโรเบิร์ต บักหามน้อย หืม หืม อืม ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะคะ ดอกไม้นะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็โผล่มาแล้วค่ะทุกคนอีกประมาณสักสองอาทิตย์นะ ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ อืม แม็กกี้กี้แม็กกี้กี้ แม็กกี้ ไปหาแม็กกี้ไป โรเบิร์ตไปหาแม็กกี้ไปลูกไป ไป ไป อืม <coughs> ไปแล้วไปกลับบ้านแล้วค่ะ คนบางคนวิ่งตามเรามา กลับบ้านลูกกลับบ้านไปไปกุจิไอเด็กกลับบ้าน มีตัวบางตัววิ่งตามเรามา <laughs> มาลงมาแม็กกี้ลักกี้แม็กกี้หนึ่ง อยู่นู่นลูกเรา แม็กกี้มา บ้านเราหิมะตกเยอะกว่าในเมืองนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็มันก็ละลายช้าด้วยค่ะ เพราะว่าในเมืองมันจะอุ่นกว่า ฝั่งนอกเมืองนะคะ โรเบิร์ตตามมาแล้ว โรเบิร์ต ลอตตี้กับโคล่านะคะ อุ้มไปขังไว้บ้านลุงกับป้าค่ะ โคล่าเขาเมีย ไปรอขึ้นรถนึกว่าเราจะพาขับรถนะคะ แต่ว่า มันยังเย็นอยู่เลยค่ะทุกคนยังไม่ได้พาน้อง ไป เที่ยวนอกสถานที่นะคะ เช้าคอมเชีย เคยพาน้องไปแล้วค่ะทุกคนสองรอบแล้วนะคะ ตอนอุ้มไปเก็บผักอะทุกคนค่ะแต่ว่ามันยังหนาวอยู่ นะคะ อันนี้ก็ไม่แบ่งใครเลย อ้าว บ้านลูกมามา เอ้ย เอ้ย ไปทักทายแม่แม่ก่อนแล้วทักทายแม่แม่ก่อนหน่อย ลอตตี้มานี่ลูก ลอตตี้ลอตตี้ก่อนเลยมานี่มาโอ้ยสไลด์บอล เอาฟุตบอลไปทิ้งไว้ไหนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะทักทายทุกคนนะคะจาก Serbia นะคะ Serbia บางคนก็ถาม Serbia มันคืออะไร <laughs> Serbia มันก็เป็นประเทศประเทศหนึ่งนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะก็อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ไป Google ได้เลยค่ะอุ้มอธิบายไม่ถูกหรอกค่ะเดี๋ยวพูดผิดไปนะคะมันจะไม่ดีเนาะเออไล่กันเอ้าเอ้าเอ้า มานี่ลูกลอตตี้มานี่เมื่อกี้นะคะอุ้มไป เอ่อเอาฟางนะคะ สดไปให้น้องต่ายแล้วค่ะ น้องต่ายก็ย้ายไปอยู่บ้านลุงกับป้าเหมือนเดิมนะคะ ช่วงที่อากาศดีๆ เมื่อประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอ่ออุ้มเอาน้องมาไว้ข้างนอกบ้านค่ะทุกคนแล้วพอดีเอ่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย มันอากาศมันเย็นลงตอนดึกมันก็ลบเจ็ดลบแปดเนาะทุกคนค่ะอุ้มก็เลยเอาน้องไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะลุงกับป้าเหมือนเดิมเพราะฝั่งนู้นนะมันก็มี มีที่บังลมเนาะแล้วก็อาจไม่ค่อยหนาวเหมือนที่เอาน้องมาไว้กลางกลางสวนของเราอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะก็เอาน้องไปไว้นั้นก่อนอีกประมาณสักสองอาทิตย์ เดี๋ยวก็เอาน้องมาไว้นอกบ้านนะคะ ได้แล้วค่ะทุกคนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็คืออากาศก็จะเริ่มดีแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสบายดีไหมคะ <laughs> พวกเรานะคะ ตอนนี้อุ้มเริ่มอ่ะก็คือว่าน่าจะดีขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะทุกคนคือ เมื่อตอน ช่วงที่อุ้มลงคลิปไปไหมเอ่อตอนนั้นใช่ไหมคะ แล้วอุ้มก็บอกทุกคนว่าเออเดี๋ยวจะมาลงคลิปใช่ไหมคะทุกคนก็คือเอ่อมีคลิปที่จะลงแล้วแหละ แต่ไม่สบายทุกคนค่ะ คือช่วงที่เขากำลังฮิตเอ่อไข้หวัดใหญ่นะคะ เอ่อถ้าบ้านเราก็คือจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะทุกคน อุ้มได้มาเต็มๆเลยค่ะ อันนี้ก็มาจากไหนไม่รู้นะคะ ได้มาเต็มๆเลยนะคะ นอนอย่างเดียว เหนื่อย แล้วก็ไม่มีเสียง แล้วก็มีไข้สูงค่ะทุกคน แล้วกินข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่อร่อยนะคะ แล้วแบบ ยืน คือตื่นขึ้นมาตอนเช้าอะแค่แบบต้มชาต้มกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เก็บจานนิดๆหน่อยๆ แล้วก็คือต้องนอน แล้วคือมันเหนื่อยค่ะทุกคน แล้วทีนี้อุ้มก็เป็นมาได้ประมาณ สี่ห้า วัน ก็ไปติดสวอีก สวเขาก็มีอายุเยอะใช่ไหมคะ แล้วเขา เป็นหนักกว่าอุ้มอีกค่ะ สวเป็นสองอาทิตย์นี่คือเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะ เขาแค่เดินนะคะ จากตรงเนี้ย ไปหลังบ้านไปเอาฟืนอ่ะเขาพักอ่ะแบบเขาหายใจไม่ทันเลยค่ะทุกคน อุ้มก็เลย คือป่วยทั้งคู่ แต่อุ้มก็คือต้องแบบอันไหนที่ช่วยสวนะคะ งานบางอย่างทำได้ก็ต้องช่วยค่ะทุกคน <laughs> เนาะ โอเค เป็นไงวันนี้เรามาทักทายกันเฉยๆนะคะ แล้วช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ตั้งสามอาทิตย์นี้พวกเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ อยู่บ้านพักผ่อนค่ะทุกคน แล้วอุ้มก็ไปดูร้านบ้างนะคะ เพราะว่าตัวเองไม่สบายก็ไปร้านบ่อยก็ไม่ได้นะคะ จริงๆอ่ะเราอ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรคะทุกคน เออเราอ่ะติดมาจากพี่พนักงานนะคะ แล้วพี่พนักงานเขาก็ติดพนักงานอีกคน แล้วก็ติดเราก็คือแล้วแล้วคนอื่นๆก็แบบติดด้วยค่ะ ทุกคนคนรู้จักอะไรเงี้ยก็ติดก็เลยอะก็เลยถือว่าเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงพักผ่อนไปเลยค่ะ เป็นแบบไม่สบายทุกคนไปเลย ก็อย่างว่าเนาะช่วงนี้อากาศมันเออมันจะมีบางวันที่อุ่น อย่างตอนนี้ก็คืออุ้มอยู่เนี่ยคืออุ่นนะทุกคนค่ะ อากาศอุ่นประมาณ ห้าหก องศาเนาะ แต่ถ้ามีลมมาปุ๊บมันก็จะเย็นทันที แล้วตอนดึกนะคะ ถ้าไม่มีแดดมันก็จะแบบไปอยู่ ลบสามลบสี่เหมือนเดิมนะคะ แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะคะ เราก็อยู่อยู่ไปมันก็จะเริ่มชินนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าร่างกายจะปรับตัวได้นะคะ อย่างอุ้มก็คือมันหนาวอะทุกคนมันหนาวแหละ แต่ว่ามันก็หนาวแป๊บๆก็คือทนได้เนาะคือทนได้ก็ไม่ได้ถือว่าเออจะอยู่ไม่ได้เลยก็ไม่ใช่เพราะว่าอยู่เมืองนอกมา ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้ามึงไม่ชินนี่ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วค่ะ มันก็ต้องชินแล้วค่ะทุกคนเนาะเออเด็กๆนะคะ สบายดีทุกคนทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยว รอสวนะคะ สวจะไปเยอรมันค่ะ ทุกคน สวจะไปเยอรมันวันนี้พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อุ้มก็จะต้องอยู่บ้านกับเด็กๆเนาะแล้วถ้าสวกลับมานะคะทำธุระเรียบร้อย ก็จะพานะคะลอตตี้กับโคล่านะคะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าปีนี้น่าจะครบปีแล้วที่น้องไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็จะพาน้องไปฉีดวัคซีนค่ะ อะไรหูระ โอ้อะไรลูก อะไรคะลูก ไม่มีอะไรนะคะ เรามาทักทายกันเฉยๆค่ะทุกคน เพราะว่าอุ้มหายไปนานมากนะคะ แล้วก็คิดถึง เอฟ ซี ด้วย แต่มัน มันจ้องโทรศัพท์มันก็ไม่ได้ค่ะทุกคน มัน มัน คือมันเหมือนมันเบลออะเหมือนมันเบลอดูคลิปอะไรก็เบลอนะคะ มัน มัน มันเหมือนมัน เหมือนมันไม่ใช่ตัวของตัวเองอะเออ เหมือน เหมือนมันลอยๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ อุ้มก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ ช่วงที่ไม่สบายไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ตัดคลิป ไม่ได้ลงคลิปแต่อย่างใดเลย คือ คือมันหมด power ไปเลยค่ะทุกคน แล้วต้องแบบดูสวด้วย แล้วก็ไอนะคะ แล้วก็เป็นหวัดน้ำมูกไหลไม่มีเสียงอะแบบรุยรอบนี้อุ้มเป็นหนักมากๆเลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็ไอนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ อย่างว่าหมด energy ไปเลยค่ะ ก็เลยถือว่าเออช่วงนั้นก็ เว้นยาวไปเลย ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ มี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีทักทาย เอฟ ซี บ้างนะคะ มีลงไปบ้าง เอ่อ โพสต์นะคะ ไปบ้าง เอ่อ รูปภาพนะคะ ก็มีบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่อย น่าจะแค่สองครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อุ้มจะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไป เอ่อ เยี่ยมชมร้านนะคะ ร้านนวดของเรานะคะ ก็มีพี่ๆบอกว่าอยากดูนะคะ อยากชมนะคะ ไม่ได้เป็นความลับเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันไหนนะคะ ที่ไหนที่ว่างๆที่ที่เราอะไปเฝ้าร้านคนเดียวนะคะ เดี๋ยวอุ้มถ่ายนะคะ มาให้ชม ถ้าถามว่าช่วงนี้ ธุรกิจนะคะ ร้านของเราเป็นยังไงบ้าง ก็ ช่วงนี้นะ เดือนนี้ถือว่าเงียบนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันมันมันอยู่ในรอยต่อระหว่างฤดูหนาวนะคะ ที่จะเข้าฤดูใบไม้ผลินะคะ คนเขาก็อาจจะยังแบบรออีกเดี๋ยวเดือนเดือนเดือนหน้าค่อยแบบ ค่อยแบบมาใช้เงินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยถือว่าเดือนนี้เงียบนะคะ ถ้าเงียบอย่างนี้ ไปโดนอะไรขูดมาหรอก นั่นนั่นถ้าวันนี้มานั่งคุยกัน <laughs> เฉยๆนะคะ ขาดแก้วกาแฟค่ะทุกคน แก้วน้ำชาขาดนะคะ ถ้ามีแก้วน้ำแก้วน้ำชาด้วยมานั่งตรงนี้น่าจะแบบเออเนาะ แบบเหมือนเพื่อนนั่งคุยกันเนาะ เออค่ะ ลีโอก็อยู่ตรงนู้นนะคะลอตตี้เอ้ยแม็กกี้อยู่ข้างในบ้านนะคะ แล้วก็ เออลักกี้ก็เดินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะทุกคน บ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ยกเว้น เออ ไม่ได้มีอะไรค่ะ ยกเว้นว่า เออ เรามีร้านนะคะ ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็คือแค่นั้นนะคะ ทุกคนถามว่า เออ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอก สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้อุ้มก็ไม่ได้มีโครงการนะคะ ไม่ได้มีแผนการว่าจะไปดูนะคะ ร้านนะคะ ซึ่งร้านเรามีพนักงานสาวสวยนะคะ สองคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ อืม เขาเรียกว่าอะไรคะ มี partner ของเราคนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ไปร้านตลอดนะคะ เหมือนอุ้มนะคะ ก็ไม่ได้ไปร้านตลอดนะคะ แต่ก็จะมีพนักงานสองคนที่เขาอยู่ประจำค่ะ ทุกคนก็ให้เขาช่วยดูแลไปเนาะ ส่วนอุ้มก็จะไปในวันที่แบบว่าวันไหนเอ่อมีลูกค้าหน่อยเขาวุ่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็อุ้มอาจจะต้องไปธนาคารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คือหรือนัดประชุมพนักงานบ้างอย่างเงี้ยก็คืออุ้มอุ้มถึงจะเข้าไปนะคะ ไม่ได้ไปทุกวันนะคะ ร้านเปิดอาทิตย์ละหกวันนะคะ ปิดวันอาทิตย์ค่ะทุกคนจันทร์ถึงเสาร์ก็คือทำงานนะคะ แล้วเอ่อทำไมไม่ไปร้านทุกวันไม่ใช่ไม่ไม่ไปอยู่ตลอดไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าสวเขาก็ไม่ได้ happy นะที่เรามาทำตรงนี้ค่ะ ทุกคนเขาก็ไม่ได้ happy ที่เราแบบจะมาทำงานแล้วยิ่งมาทำงานวันหนึ่งอยู่เป็นหกเจ็ดแปดสิบชั่วโมง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นร้านเราก็เลยมีความจำเป็นนะคะที่ ต้องมีพนักงานนะคะ อย่างน้อยก็คือสองคนค่ะ แล้วส่วนอุ้มนะคะก็ต้องนะคะต้องไป ทำวีซ่าค่ะทุกคนทำวีซ่าในการทำงานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีวีซ่าอยู่ยาวใช่ไหมคะอันดับแรกก็คือต้องไปทำวีซ่าอยู่ยาว แล้วก็ถึงจะทำวีซ่าทำงานได้ค่ะ ทุกคนก็ส่วนช่วงนี้ก็ไปบ้างไม่ไปบ้างสุดไปก็แป๊บเดียวค่ะ ทุกคนไปแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยคือแค่ไปดูว่าเออเอาผ้าที่ซักนะคะ ไปส่งอะไรเงี้ยไปดูความเรียบร้อยบ้าง ไปตรวจพนักงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีชีวิตประจำวันของอุ้มก็จะเป็นอย่างนี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษค่ะ ช่วงนี้ก็รอลุ้นก็คือเฉพาะเม็ดผักนะคะ เม็ดผักบางอย่างนะคะ ก็ไม่มีเม็ดพันธุ์แล้วนะคะ เดี๋ยวสวไปเยอรมันให้สวหิ้วมาให้นะคะ แล้วก็ พวกพริกนะคะ พริกก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะชักอืมเนี่ยค่ะ ปลายทันไอปลายปลายกุมภา <laughs> เดี๋ยวจะปลายกุมภาเนี่ยค่ะ อุ้มก็จะเริ่มเพาะพริกแล้วนะคะ เพราะว่า พริกอืมเพราะถ้า ถ้าแสงไม่ถึงอ่ะรากเขาก็จะเน่าค่ะทุกคน อุ้มก็รอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พวกกะเพราโหระพาก็เดี๋ยวค่อยไปเพาะตอนช่วงพฤษภาก็ทันค่ะทุกคนเหมือนทุกๆปี เดี๋ยวปีนี้เราก็มาลุ้นว่าอุ้มนะคะจะมีผักอะไรบ้างนะคะ แต่อย่างไม่มีเลยก็ต้องกะเพราโหระพาผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ก็ เอ่อไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยพวกเรานะคะ ก็คือเป็นชีวิตประจำวันเหมือนเดิมนั่นแหละเออเหมือนแบบทุกๆปีทุกๆวันที่ผ่านมานะคะ เพียงแค่ว่ามีเพิ่มเติมก็คือเรามีนะคะ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่ง เอ่อก็ยังไม่หยุดตัวค่ะทุกคนตอนนี้ร้านก็เปิดมา ครบสี่เดือนแล้วนะคะ ครบสี่เดือนนะคะ แต่ก็อย่างว่าเนาะใหม่ๆมันก็ไม่มีคนรู้จักบางทีลูกค้าเขาเข้ามาเขาก็มาถามว่า เอ้าฉัน มีร้านเธอมาเปิดใหม่ด้วยเหรอร้านพวกเธอเพิ่งมาเปิดใหม่เหรอฉันไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะทุกคนบางคนเขาก็เออ ร้านเธอเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมฉันเพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องใช้เวลาค่ะทุกคนก็ ต้องใช้เวลาอะใช้เวลานะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรใช้เงินนะคะสำรองนะคะไปไปควบคู่กับเงินรายรับเอ้ยเออกับเงินรายรับที่ได้แต่ละวัน ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ามากมายอะไรนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะที่เราเปิดนะคะ ก็ยังมีลูกค้ามาบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีขาประจำนะคะ ลูกค้าขาประจำนะคะ แล้วก็ ลูกค้าขาจรก็จะน่าจะมีช่วงเทศกาลอย่างช่วงธันวาที่ผ่านมาคือลูกค้าเราเยอะมาก เรารับลูกค้าไม่ได้นะคะ แล้วร้านเรามันมีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ทุกคนมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วลูกค้าก็แบบเยอะมากก็คือช่วงธันวาต้องบอกว่าเราปฏิเสธลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามีหมอแค่สองคนนะคะ แล้วก็เรารับไม่ได้นะคะ เราก็รับลูกค้าเพิ่มไม่ได้ด้วยเวลาที่จำกัดในการทำงานของเราด้วย คือเราเปิดร้านเก้าโมงครึ่งนะคะ ปิดสองทุ่มก็คือรับลูกค้าคนสุดท้ายอ่ะก็คือหนึ่งทุ่มแค่นั้นเองค่ะทุกคนเราไม่ทำเยอะทำเยอะ <laughs> ทำเยอะเดี๋ยวรวยเอาแค่นี้แหละค่ะ เอาแค่พอบอกว่าเออพอเหลือ ได้ใช้หนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นนะเอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วนั่นน่ะ ลุงลีโอ ไปละลี่ อืม อีหยองไปไหนแล้วอีหมาหยองอะโอ้ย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  อะไรลูกอืมที่อยากให้มานะไม่มานะมึงนะแล้วไอ้ลักกี้นะ ลักกี้นะคะก็อ้วนนะคะทำหมันทุกลูกๆทุกลูกๆทุกตัว ลูกๆทุกตัวในบ้านนะ <laughs> ลูกๆทุกตัวในบ้านนะคะ คือทำหมันหมดแล้วค่ะ ถ้าถ้าเอานกนะคะ ไปทำหมันได้ก็จะเอานะคะทุกคนเอานกเอาปลาไปทำหมันได้ก็จะเอาไปทำนะคะทำไมทำหมันเด็กๆก็เนี่ยค่ะ ความรับผิดชอบค่ะ ทุกคนก็ อืมเราเราก็ เรารักสัตว์แหละเราเราเลยต้องจำเป็นต้องทำนะคะผู้คนค่ะเพราะว่าถ้ามีลูกยุยุเยะมาเกิดปัญหาอีกว่า จะให้ใครเลี้ยงเลี้ยงเองทั้งหมดก็ภาระเยอะนะคะถ้าจะให้ใครเลี้ยง มัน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 เหลือแล้วค่ะทุกคนแมวหมามันเยอะแล้วน้องแมวหมาจรมันก็เยอะแล้วดังนั้นเราก็เอาที่เลี้ยงนะคะของเราได้ให้ลูกๆของเราอยู่ดีมีความสุขค่ะทุกคนก็ก็แค่นี้นะคะก็โอเคแล้วนะคะส่วนเรื่อง ว่าน้องเออไม่มีลูกไม่มีอะไรก็ไม่ต้องคิดอย่างนั้นค่ะไม่ต้องคิดเนาะเออไม่แล้วเหรอลูก หนูอ้วนขึ้นนะ หนูอ้วนขึ้นนะหวัดดีแม่แม่ก่อนแล้วหวัดดีแม่แม่ก่อนค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยว ตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อไม่สบายตอนนั้นนะคะไม่สบายแล้วก็กินยาลอตตี้ไม่สบายกินยายาวมา เป็นเดือนนะคะทุกคนเพิ่งเพิ่งเลิกกินแล้วน้องก็อ้วนน้ำเกลือนะคะอ้วนน้ำเกลืออ้วนมากค่ะ ตอนนี้ก็พยายามให้ลดอยู่นะคะให้กินน้อยๆแล้วก็มันอากาศหนาวด้วยน้องไม่ค่อยได้อยู่ข้างนอกไงคะทุกคนพอไม่ค่อยได้อยู่ข้างนอกน้องก็อ้วนเอาอ้วนเอานะคะช่วงนี้ก็พออากาศเริ่มดีแล้วเดี๋ยวอุ้มก็ต้องพาน้องนะคะเดินในบ้านหรือว่าปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกนานนิดนึงค่ะ อะไรหรอ อือฮึ <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปทักทายกันเฉยๆว่าพวกเรายังมีชีวิตอยู่นะคะหลังจากที่ไม่สบายมานะคะสามอาทิตย์กว่าๆเลยค่ะทุกคนก็ ตอนนี้หายดีแล้วนะคะแล้วจะกลับมาลงคลิปนะคะอย่างน้อยๆก็คืออาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะพยายามอุ้มจะพยายามให้ได้เลยนะคะก็คืออย่างน้อยนะคะอาจจะมากกว่านั้นบ้างนะคะแต่อย่างน้อยก็คืออาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะเราจะได้นะคะไม่ลืมกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะอุ้มเอ่อต้องขอฝากคลิปนะคะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ <laughs> จบคลิปนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะคะขอบคุณนะคะความห่วงใยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใน คลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้อุ้มไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย เออลอตตี้อยู่นู่นน่ะเอาไปแล้วน่ะเอามิมี่ไปแล้วไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อเองไปเยอรมันตั้งหลายวันต้องอยู่กับมามี ลอตตี้มานี่มาลอตตี้ come here เจ๊ไอดิเจ๊ไอดิเจ๊แร เจ๊แรเด้ลอตตี้เจ๊แร มันไม่มาหรอกไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เห็นไหมลมเย็นมาแล้วลมเย็นมา ลตี้มานี่ลูก เอามา มามีจะโยนให้น่ะน่ะ ไม่มี ไปค่ะ ไปลูกค่ะลตี้มาแล้วลตี้มาแล้วลตี้มาแล้วโอ้ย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 ลูกมามีโอ้ยโอ้ยเอ้ยช่วยด้วยโดนหมารังแก ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหมาโจมตี โดนหมาโจมตีมาแล้วค่ะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งไปลูกไป นู่นนู่นไปเอามาไปนู่นน่ะไปเอามามามีจะโยนให้ไป